พี่ชายของผมนะครับเดวิดเบ็คแฮมได้เล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาได้รับเสื้อหมายเลข 7 นะครับจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตอนนั้นเขาถึงขั้นหลั่งน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยครับ อย่างที่ทราบกันนะครับเสื้อหมายเลข 7 คือเสื้อเบอร์แห่งตำนานของแมนยูไนเต็ดนะครับมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน ไล่มาตั้งแต่ยุคของจอร์จเบสนะครับไบรอันร็อบสันเอริกคันโตนานะครับเดวิดเบ็คแฮมไล่มาจนถึงยุคของคริสเตียโนโรนัลโดโดยก่อนที่เดวิดเบ็คแฮมนะครับจะเปลี่ยนมาใส่เสื้อหมายเลข 7 นะครับเขาใส่เสื้อหมายเลข 10 และในตอนนั้นเขามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับแมนยูไนเต็ดด้วยครับ โดยในช่วงซัมเมอร์ปี 1997 นะครับมีเจ้าหน้าที่จากสโมสรโทรหาเดวิดเบ็คแฮมบอกว่าเท็ดดี้เชลิงแฮมนะครับกำลังจะมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดและเขากำลังจะมาใส่เสื้อหมายเลข 10 ของคุณ และหลังจากนั้นนะครับในช่วงปรีซีซั่นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็เรียกเดวิดเบ็คแฮมเข้ามาหาที่ห้องทำงาน แล้วถามเดวิดเบ็คแฮมว่าคุณรู้สึกอย่างไร เดวิดเบ็คแฮมตอบไปว่าบอสครับผมรักเสื้อหมายเลข 10 จริงๆนะครับบอส แต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตอบกลับมาว่า นายกำลังจะใส่เสื้อหมายเลข 7 เมื่อรู้ว่าได้ใส่เสื้อหมายเลข 7 ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดวิดเบ็คแฮมก็เล่าให้ฟังต่อไปว่า ผมถึงขั้นหลั่งน้ำตาไว้ไม่ไหวเลยทีเดียวครับ มันปลาบปลื้มแบบสุดๆไปเลย และคนแรกครับที่ผมโทรหา นั่นก็คือคุณพ่อของผมครับ และหลังจากนั้นนะครับเบ็คแฮมก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอดนะครับในเสื้อหมายเลข 7 ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเบ็คแฮมจึงกลายเป็นตำนานให้กับแมนยูไนเต็ดอีกคนหนึ่งเลยเบ็คแฮมนะครับลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดไป 388 นัดนะครับทำไป 85 ประตู และก็ทำอีก 109 แอสซิสต์ด้วยกันครับ และนี่ก็คือความรู้สึกทั้งหมดนะครับที่เดวิดเบ็คแฮมเล่าให้ฟังนะครับตอนได้รับเสื้อหมายเลข 7 จากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับ และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ชอบใครมากที่สุดในเสื้อหมายเลข 7 ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ